เอาองค์เดียวเอาพันเดียวนะครับเอาองค์เดียวพันเดียวพอ ปิดคู่เอา1,500นะครับ ครับก็สวัสดีพี่ FC นะครับชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านวันนี้ก็มีของ ชุดเก่านะที่ FC รอคอยกันนะที่มาตามสัญญานะ ที่บอกว่าจะเอามา เป็นรถให้นะครับ FC มี รูปหล่อนะครับพ่อเงินแล้วก็เนื้อดินก็มีนะครับ เอาเป็นคู่ละ1,500แล้วกัน FC วันนี้ให้ปิดคู่ละ1,500นะตีซะว่าเป็น อยากให้เป็น1แถม1นะแต่วันนี้ขอคู่ละ1,500แล้วกันนะครับท่านใดชอบคู่ไหนก็ต่อรองได้นะครับจะมีคู่ที่แพงก็คือจะมีองค์ที่แพงก็คือองค์นี้นะองค์นี้จะไม่ให้คู่นะครับ อันนี้เป็นวัดขวางนะสังกัจจายนะเดี๋ยวแยกไว้นะครับ นี้เป็นฤาษีเก่านะครับเป็นเนื้อ เหมือนเป็น สำริดหรือ อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเขามีแก่เป็นแก่เงินแก่พายเงินนะครับ เนื้อสำริดโคตรเก่าเลยนะครับ เก่าไม่รู้ที่นะครับ ฤาษีน่าจะตีต้องเป็นทางใต้อะไรพวกนี้นะครับ ฤาษีเก่า ครับท่านใดชื่นชอบนะเอาไม่แพงนะครับวันนี้เอาคู่ละ1,500เต่าเหมือนกันนะพิมพ์นี้ผมไม่ได้หยิบมาให้ดูนานแล้วนะครับ เก่านะครับเนื้อนี่ สุดยอดเลยนะครับได้ผิวเดิมๆได้เนื้อเดิมๆ เต่าเรือนหลวงพ่อเงินนะครับ นะผิวแทบไม่เปิดเลยนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับหรือถูกใจนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ชึบอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า น่าจะเป็นฤาษีกุธามไฟหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่น่าจะใช่นะครับ นะเป็นกิ่งฤาษีนะครับวัดธรรมไฟ กิ่งดังลั่นนะครับองค์นี้มีกิ่ง แท้ดูง่ายนะครับเอาไม่แพง ชึบวันนี้เอาพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมมาหลุดให้เลยนะครับ FC วันนี้มีพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมด้วยนะ นี่คัดสวยๆมาให้เลยนะวันนี้นะครับ อันนี้ก็เอาคู่ละ1,500เหมือนกันนะเป็นเนื้อเมกะสิทธิ์นะครับนานๆทีจะได้มา ลดราคานะครับ เนื้อเมกะสิทธิ์ อันนี้น่าจะเป็นวัดอนงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจนะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาไม่แพงนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับท่านใดที่ ชอบตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับนิยมบีมือรอง นิยมบีมือรองบางคานตอนแรก องค์เดิมๆเขาอยู่ในกรอบนะ แต่ผมแกะกรอบออกมานะครับ พระยังอยู่ สภาพแบบว่าน่าจะคล้องใช้อ่ะนะครับ ท่านใดอยากดูรูปองค์ไหนเพิ่มเติมบอกได้นะครับบอกได้เลย สวยงามทุกองค์นะครับ ต่อมาพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับองค์นี้มี FC หลายท่านถามบ่อยนะตอนนั้นเปิด เท่าไหร่เปิดองค์ละ หลายพันเหมือนกันเป็นพันเหมือนกันนะวันนี้เอาองค์ไม่ถึงพันนะครับ รอให้ FC มาช่วงนี้นะ ท่านใดถูกใจชื่นชอบหน่อยนะครับสอบถามได้ทุกองค์เลยนะครับ ชึบชึบขี้ตาห้าชาย โคตรเก่าเลยนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่ท่ามาไฟนะครับพิมพ์ใหญ่ท่ามาไฟ แท้ดูง่ายเลยนะครับ หล่อล่ำบึกหล่อล่ำบึกนะปกติผมขายอยู่ 2,500 3,000 นะครับวันนี้เอาไม่แพง ปิดคู่ก็โคตรคุ้มเลยนะครับ FC วันนี้ ปิดคู่โคตรคุ้มเลย ชึบชึบชึบเหมือนปิด1แถม1เลยนะ FC วันนี้นะครับ พิมพ์ขี้ตานะพิมพ์นี้ยังอยู่นะครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชาย องค์นี้ขอ 2,000 แล้วกัน FC นะองค์นี้ขอ 2,000 แล้วกัน ท่านใดชื่นชอบก็ต่อรองราคาได้นะครับ เอาไม่แพง ชึบชึบชึบโอ้เนื้อหาโคตรเก่าเลยนะครับ นี่นานๆทีจะได้มาหลุดให้นะอันนี้หลุดให้เอาเปิด 2,000 ชอบเท่าไหร่ต่อรองดูนะครับ ต่อมาสังกระจายเสียนโตวัดขวาง ส่องกันไวๆนะวันนี้มีมากันแค่ เกือบ10องค์นะครับเอ้ย10กว่าองค์ องค์นี้ 3,500 บาทนะครับ สังกระจายเสียนโตนะครับ ถ้าปิดไวๆนะวันนี้เอา 2,000 พอนะครับแท้ดูง่ายนะไปเลี่ยมทองใช้นี่โอ้สวยนะครับ กลุ่วัดขวางนะครับหลวงพ่อเงินปลุกเสก ต่อมาพิมพ์ขี้ตานะขี้ตานี้ เอาไม่แพงเอาคู่ 1,500 ตามที่บอกนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา เขามีเป็นเนื้อเกินด้วยนะองค์นี้เหมือนหล่อเกินนะครับ น่าจะไม่ใช่ว่าหล่อไม่เต็มนะอันนี้น่าจะหล่อ ถือว่าเอกลักษณ์เขาแล้วกันนะครับ องค์นี้เอา เป็นเขาเรียกพิมพ์อะไรหลวงพ่อปานพิมพ์ขี้ไก่นะครับ ท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจนะครับ เอาไม่แพง นะวันนี้ปิดให้แบบถูกๆเลยนะครับ ก็ FC ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบหรือถูกใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับหรือจะแอดไลน์ก็ สแกน QR code ได้เลยนะครับ องค์นี้นางพญานะครับเนื้อดิน เอาองค์เดียวเอาพันเดียวนะครับเอาองค์เดียวพันเดียวพอ ปิดคู่เอา 1,500 นะครับ องค์ไหนส่องไวไปก็ทักมาขอดูรูปได้นะครับ หลังไมค์ องค์สุดท้ายนะพระปิดตาเอ้ยเขาเป็นรูปหล่อปิดตานะเขาเรียกอะไรปิดตาพิมพ์ชีโบหรืออะไรไม่รู้ผมว่าจำไม่ได้นะครับ เนื้อน่าจะเนื้อสำริดนะครับ น่าจะเนื้อสำริด อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะน่าจะเพิ่งมาเลี่ยมนะครับ พระปิดตาสภาพใช้นะเอาไม่แพงนะครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านใดดูแล้วถูกใจชื่นชอบองค์ไหนทักมาได้เลยนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ